นี่คืออลิส สาวน้อยหน้าใส ผู้มีหัวใจสีชมพู
ยา
ส่วนนี่บัตเตอร์ฟลายสาวโหดกระโดดฟันในตำนาน และนี่ยอน เทพธนูทอง บุตรแห่งพระอาทิตย์ และนี่น่ะเหรอ เตี่ยวเซียน ผู้ที่มีพลังน้ำแข็งสถานปัตตภี นี่คาเฟนี่ สาวน้อยนักแม่นปืนทะลุโลกัน และนี่คือแม่มด ผู้ทรงพลังแห่งความมืด เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงต่อไป ช่วยกันถล่มไลค์และไปชมมาพร้อมกันเลยครับ อภินิหารบุตรแห่ง ROV กายสิทธิ์
น้องดาววีคิดสมาย
เอ้ย เอาเลย ไปทางซ้ายเร็วๆอุ้ย อุ้ย เอาเลยบวกเลยบวกเลย โอ๊ย ลูก เดี๋ยวก่อนสิลูก แม่ตีป้อมก่อนลูก เออ ตรงนั้นแหละ เออ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วออมออมเป็นไงบ้างคลอดยัง
โหยอย่าหนีสิ โอ๊ยโอ๊ย โหย
ออมออมได้เวลาหมอนัดแล้ว
แพ้ โหย ดูสิ มาไม่รู้เวลา แพ้เลยเนี่ย
ออม แต่มันได้เวลาคลอดแล้วนะ
อยากคลอดนักก็ไปคลอดเองสิ เดี๋ยวออมขอเล่นอีกตาหนึ่งก่อน
โอ้ตัวเอง เขาเป็นผู้ชายจะไปคลอดได้ยังไง
ก็เรื่องของเธอสิ เล่นอีกตาหนึ่งก่อน
ติดเกมอย่างเงี้ย ระวังเถอะ ลูกออกมาจะเป็นตัวละครในเกม
ดีสิ จะได้เล่นแบบของจริง อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ อ๋อ
ออมออม ออมเป็นไรบ้างออม ออม
โลกนี้ต้องมืดมิดสุดนิรันดร์
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ออม ออมไปหาหมอกันเร็ว ออม ออม ออม
ไม่ไหวแล้วตัวเอง เขาจะคลอดแล้วอ๋อ อ๋อ
ออม ออม
ไม่ไหวแล้ว อ๋อ ฮะ นี่ลูกเราเหรอเนี่ย
โอ้ my god
ใช่จ้ะแม่ ใช่จ้ะพ่อ นี่ตัวเองดูสิ ท้องเขาแฟบแล้ว
ใช่ ลูกๆของเรา ออกมาจากท้องออมทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะพ่อ เอ๊ะ ลูกนี้หน้าตาคุ้นๆนะ หรือว่า อภินิหาร ROV กายสิทธิ์จ้ะแม่ โห ว่าแล้วโป๊ะเชะ
โอ้ my god
หนูอลิสผู้ที่สามารถเติมพลังให้คนอื่น ได้
หนูบัตเตอร์ไฟมีพลังดาบที่แข็งแกร่งค่ะแม่
ผมยอนเทพธนูทองครับแม่
หนูเตี่ยวเซียนมีพลังน้ำแข็งค่ะแม่ หนูคาเฟนี่นักแม่นปืนค่ะแม่ โห ลูกเรานี่เก่งจริงๆเลยเนาะ ใช่ค่ะแม่ ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แบบนี้ต้องเป็นฝีมือแม่มดมนต์ดำแน่ๆเลย ใช่ใช่ หืมรู้ลิพวกเราน้อยไปแล้ว ลูกแม่ สั่งสอนพวกนี้ให้รู้จักฝีมือพวกเราบ้าง
ได้เลยจ้ะแม่
โอ้ย แม่หนูหิวข้าว
ใช่จ้ะแม่ พวกหนูหิวข้าว ตัวเองให้ลูกกินข้าวก่อนเนาะลูกจะได้มีแรงสู้กับปีศาจ กินเยอะๆนะลูก
อร่อยเนาะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกรีบๆกินนะจะได้ไปปราบจอมมารแม่มดมนต์ดำ
เอ๊ะตัวเองไปเร่งลูกแบบนี้ได้ยังไงค่อยๆกินนะลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ my god
ลูกๆทานกันอิ่มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะแม่ ถ้างั้นเราไปปราบแม่มดมนต์ดำกัน
เอ๊ะ แม่ครับ ได้ข่าวว่าแม่เป็นเซียน ROV เหรอ
ก็ไม่ถึงกับเซียนนะสักตาปะล่ะ
จัดเลยปะล่ะ
กลัวที่ไหนล่ะ
หมดเวลาหันษากันแล้ว
เจ้ามนุษย์เอ๋ย
ไปย่างไปย่างตอนนี้แม่มดอาละวาดใหญ่แล้วนะ ลูกๆโอ้ my god
อย่างนั้นแหละ
ไปเลย
แม่ซ้าย
เดี๋ยวพี่ช่วยเอง อาชีพใส
แม่ตีคีก่อน
เอาเลยลูกระวังไปเลยลูก
บอกให้ตีคีก่อนแม่เล่นเป็นไหมเนี่ย
นี่บ้านเมืองกำลังอันตรายแม่มดกำลังอาละวาดแล้วจะมาชวนลูกเล่นเกมอีกเหรอออม
หุยไม่เห็นเหรอเรากับลูกกำลังมีความสุขอะถ้าอยากสู้ก็ไปสู้เองเลยไป
ต้องให้มาโหใช่ไหม
พ่อเจอพลังของอลิสหน่อยเป็นไร
โหพ่อยังจะเดินได้อีกเหรอ
ต้องเจอพลังเตี่ยวเซียน
โอ้ยเดี่ยวเซียนเก่งจังเลย
ซ้าย อย่างนั้นแหละตีเลยตีเลย
เออตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละ
นั่นแหละเขากำลังจะเราแล้วนั่นแหละ
ตรงนั้นแห
มีแฟนแฟนก็ติดเกม มีลูกลูกก็ติดเกมอีก
อย่ากุ้มใจไปเลย
ฮะต้นมะม่วงกายสิทธิ์ในตำนาน
เราจะมอบการมะม่วงกายสิทธิ์ให้เจ้า
ฮะจริงเหรอครับท่าน นี่จะเลิกเล่นเกมดีๆหรือจะให้พ่อใช้กำลังพ่อมีก้านมะม่วงนะจะบอกให้
โหนี่ตัวเองไม่เข็ดไม่หลาบเลยใช่ไหมชอบมากวนความสุขคนอื่นเนี่ย หรอ
พลัง การมะม่วงกายสิทธิ์
ดูสิใครหน้าไหนจะมากล้าต่อกรกับข้า
แม่มดมนต์ดำยอมแพ้ซะเถอะไม่เห็นเหรอพวกเราเป็นใคร
โหนึกว่าใครที่แท้ก็ ROV ฉันกากนี่เอง
หืมว่าเรากากเหรอทุกคนหลบไป ยา
ยิงมาเลยทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ฮะ คาเฟนี่ หืมมันจะมากไปแล้วนะแม่มดมนต์ดำหืม เยี่ยม
เตี่ยวเซียนคิดว่าน้ำแข็งแค่นี้จะทำอะไรฉันได้หรอ
ฮะพี่เตี่ยวเซียน
หืมลายกาดไม่เบานี่
มาเลย3 รุม 1ก็ไม่กลัวหรอก
ลูก
แม่เราทำยังไงดีเราสู้แม่มดมนต์ดำไม่ได้เลย นี่ตัวเองทำยังไงดีอะลูกๆเรายังสู้ไม่ได้เลย
อ๋อต้องสามัคคีเหมือนตอนที่ออมกับลูกเล่นเกมกันไง
จริงด้วยลูกๆรวมพลังตีป้อม
ใช่แล้ว
พวกเรารวมพลังตีป้อม
ฮะสามัคคี ROV ยา
เสุดยอดเลย ลูกๆทุกคนเก่งเท่ากันหมดเลย เอ๊ะ แม่ หนูว่าไม่ใช่นะอลิสน่าจะเก่งที่สุดนะ
มั่วแล้ว เตี๋ยวเซียนเก่งกว่าตั้งเยอะ เดี๋ยวก็โดนหรอกเตี๋ยวเซียน บัตเตอร์ไฟเก่งกว่าตั้งเยอะ
รอนเก่งกว่าตั้งเยอะ
ไม่เดี๋ยวเซียนเก่งกว่าไม่ต้องเถียงกัน
บัตเตอร์ไฟเก่งกว่า
หยุดลิสตั้งไม่ต้องเถียงกัน เดี๋ยวแม่จะให้คนดูโหวตเชิญช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าใครเก่งกว่ากัน
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันไปเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ
นาค นาค
อยู่กันดีๆไม่ได้ ก็ไม่ต้องอยู่
ตำนานแห่งรัก แม่นาคพระโขนง 2020
นาค นาค นาคอยู่ไหน นาค นาค นาคพี่กลับมาแล้ว นาค นาค
พี่มาก พี่มาก
นาค
พี่มาก
นาคข้าคิดถึงเองเหลือเกิน
พี่มาก ฉันคิดว่าชาตินี้ ฉันจะไม่ได้เจอพี่อีกแล้ว
ไม่สินาค ตลอดเวลาที่พี่ออกรบ พี่คิดถึงแต่หน้าเองตลอด
พี่มาก
นาค นาค เงินเบี้ยหวัดที่พี่ได้จากการออกรบ พี่ซื้อมาให้เอง ชอบหรือไม่
ชอบสิจ๊ะพี่มาก
เออนาค แล้วลูกเราล่ะ นาค เกิดอะไรขึ้น แล้วลูกเราไปไหน
ตอนที่พี่ไม่อยู่ ฉันแท้งลูก
ฮะ นาค
ฉันคงไม่มีวาสนา ที่จะมีลูกกับพี่
โถนาค ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราก็ยังมีความหวังที่จะมีลูก
แล้วถ้าฉันไม่มีลมหายใจละจ๊ะพี่มาก
โถนาค ชอบเย้าพี่เรื่อยเลย พี่เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าตอนออกรบพี่เป็นเยี่ยงไร
บ้าจริงเหรอนางจวง
จริงสิเจ้าคะ อีฉันไปตลาดเห็นมากับตา
ไม่น่าเชื่อว่าเจ้ามากจะรอดพ้นจากทหารมาได้
คุณทาวินเจ้าคะ รางวัลของจวงล่ะเจ้าคะ
รู้แล้วนะ
อุ้ยขอบคุณเจ้าค่ะ พอดีเลย
เอ้าจะกุ้มใจอะไรเหรอเจ้าคะคุณทาวิน
ก็ที่ดินของเจ้ามากนะสิตั้งแต่นางนาคตายไปฉันกะว่าจะยึด
แล้วทำไมเหรอเจ้าคะ
ก็เจ้ามากมันกลับมาแล้วฉันจะไปยึดได้ยังไงล่ะ
ไม่เห็นยากพี่มากเป็นหนี้คุณทาวินอยู่ไม่ใช่เหรอเจ้าคะ
ก็ใช่ทำไมแล้วจวง
เราก็ใช้ข้ออ้างนี้ยึดที่ดินนะสิเจ้าคะคุณทาวิน
จวงสมแล้วที่เป็นบ่าวในเรือนข้า
เจ้าค่ะคุณทาวิน
มามาเดี๋ยวข้าจะให้รางวัลเจ้าเอง
จะดีเหรอเจ้าคะ
ดีสิอยู่เฉยๆเถอะนะ
พี่มากพี่เป็นกระไร
พี่เป็นห่วงเรื่องที่เป็นหนี้คุณทาวิน พี่กลัวว่าที่ผืนนี้ของเราจะโดนยึด
โถนึกว่าเรื่องกระไรพี่รอฉันอยู่นี่ก่อนนะ นี่จ้ะพี่เอาไปใช้หนี้คุณทาวินนะ
นาค
ทองคุณทาวินเจ้าคะทองจริงๆด้วย เอ๊ะแปลกๆนะเจ้าคะคุณทาวิน
นั่นน่ะสิหรือเจ้าไปขโมยเขามาจับส่งทางการดีไหมเนี่ย
เปล่านะทองนี้ฉันไม่ได้ขโมยใครเขามา
นั่นน่ะสิจะมีผู้ใดกันเล่าเอาทองมาให้พี่มาก
ฉันเอง
ฮะนางนา
คุณจะมีเจ้าคะ
รู้แล้วนะ
หนีแล้วหนีแล้ว ทองคุณทาวินทอง
เอ๊ะเป็นอะไรกันอะ นาค
เป็นไปได้ยังไงกับผมก็จับนางนาคถ่วงน้ำแล้วนะครับคุณทาวิน
แหมงามจังเลยชอบไหม
ชอบเจ้าค่ะ
แต่หากเป็นดั่งที่คุณทาวินว่าต้องมีคนปล่อยนางนาคจากหม้อถ่วงน้ำแน่
ไปตลาดครั้งหน้าจวงขอสร้อยด้วยได้ไหมเจ้าคะพอดีคอมันว่างว่าง
เราต้องเตรียมการนะขอรับคุณทาวิน คุณทาวินขอรับฟังกับผมหรือเปล่า
อ๋อฟัง มีอะไรก็ว่ามา
ว่าแต่ว่าคุณทาวินตาไม่ฝาดแน่นะขอรับ
ไม่ฝาดแน่ฉันกับนางจวงเห็นมากับตา
ถ้าอย่างนั้น ทองนี่ ก็คงไม่ใช่ทองแล้วล่ะขอรับ
ถ้าไม่ใช่ทองแล้วจะเป็นอะไรล่ะพ่อบุ้งฉันเห็นว่าเหลืองอลามเลยนะ
ถ้าให้ฉันทาย มันก็คงเป็นแค่เศษใบไม้นี่แหละ
จะเป็นไปได้ยังไง
ฮะใบไม้ทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะคุณทาวิน
นางนาคเล่นฉันซะแล้วเหรอ
นาคทำอะไรหรือ
ฉันตำน้ำพริกกะปิของโปรดพี่มากนะจ๊ะ
ดีเลยงั้นเดี๋ยวพี่ไปเก็บตำลึงมาลวกน้ำพริกกินดีกว่า
จ้ะพี่มาก
นาค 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 นาค
พี่มากค่ะ
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยนางจวง
เราอยู่ใน
ข้ายังก็กลัวอยู่
ไม่ต้องกลัว
ไม่น่าไม่น่า
อยู่กันดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องกลัวตราบใดที่ยังอยู่ในวงสายสิญจน์นางนาคทำอะไรเราไม่ได้ไม่ต้องกลัว ฮะนางจวง
สายสิขาด สายสิขาด
หยุด จะหนีไปไหน
หยุดเถอะนาค แค่นี้ก็เป็นเวรเป็นกรรม ไม่รู้จักจบจากสิ้นแล้ว
พี่มาก
นาค ชาตินี้วาสนาเราน้อย หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เราเกิดเป็นคู่กันอีก
โถพี่มาก
นี่เจ้ามาก อย่าสาบานไปพ่อยนะ หากไม่เช่นนั้นแล้ว เวรกรรมจะตามเจ้าไปทุกชาติ
จริงด้วย นาค พี่ขอไม่สาบานรักนะ
ไม่ได้ พี่มากต้องสัญญารักกับฉันก่อน ไม่งั้นฉันจะหักคอพวกนี้
เอาไงดี
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวจวงขอใช้สิทธิ์โหวต เชิญ ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะว่าใจพี่มากสัญญารักหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love นะครับ จ๋า
หมดอ่ะ